เต้ นายทำไมชื่อเท่จัง
มี I am Stone ด้วยไอ้ยะ
หมูด้วยนะ
<laughs> เอาไป
โอ้โหเปิดกล่องเดียวกันทำไมเล่าโอ้โหโคตรเร็วอะ
แดม เฮียอยู่ไหนอะ
อู้ อู้ โอ้โห
เฮียวิ่งเลยเฮียวิ่งเลย
นี่นี่นี่
<laughs> ได้มาแล้วครับรองเท้า
เฮ้ย กล่องเดียว กล่องเดียวแทบฟูอะ
ไปเลยเลย โอ้ตรงนี้มีหลายกล่อง
กล่องเดียวแทบฟู
บื้อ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 ตอนนี้อยากได้ดาบจัง
โอ้โห
เย้
โอ้โห teammate ตรงนี้ ไม่น่าไหว <laughs> ถอยดีกว่า
มีมีดาบยังอ่ะพี่
มีแล้วนะมีดับไม้
แล้วตรงนั้นมีกล่อง อู้ข้างบน
ต้องมีหมาช่วย
นี่โหดแท้ตายเร็วชัวร์ ดึ๊บดึ๊บ นี่มีดาบ
อืมบนนี้ ยังไม่ยังไม่รู้
นี่
map เลยวะ
อันนี้แบบใหม่อ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่พายมอลไม่รู้เรื่องไม่รู้โอ้โห อยากได้กางเกงอ่ะ
หาให้ก่อน เอ้ย
ไม่งั้นเปราะมากเลย
โอ้ border ได้ยินเสียง
มาแล้วเหรอ
อยู่ข้างหลังนั่นแหละพี่
ดาบมีดาบแล้วเนี่ย ชุดโซ่
เอาหมวกนี้ไหมพี่
หมวกโอเค
จริงๆมันก็เท่ากันนะแต่ เท่ดี
เท่ดี
ใช่ใช่
เท่ดีเท่ก็เท่
เอ้ย
เท่ก็เท่ สีทองพี่ว่าจ้าบกว่านะคือไม่โคตรแปด
จุดเด่นไปอี
ใช่ ห่อ บนนี้แล้วมันทีมมันก็ลดลงเรื่อยๆอ่ะ
โอ้คนนี้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ่อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเสียงนะพี่ใจเย็นนะ
ลงลาวานี่เป็นไอเดียที่ไม่ดี
<laughs> ลองอาร์คเลยอาร์คเซอร์ไวเวล เฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ยัง
<laughs> มีแอปเปิล ป่ะ อ่ะพี่เอาดาบนี้ไป
อืม
พี่ฮะ พี่ ได้
thank you
กล่อง ชุด เยี่ยม มีไก่ไก่
โหหมู่บ้าน พี่ว่าแมปใหญ่เหมือนกันนะ
มากพี่ หากันยากมากอะแบบ เฮ้ยเจอโต๊ะ enchant น่ะแต่เราไม่มีเวลอะ
เราไม่ได้ฆ่าใครเลยเราต้องฆ่าใครสักคนหนึ่ง
<laughs> เราพลาดแล้ว
เฮ้ยพี่มีอีกเล่มหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยเยี่ยม
กางเกงหานานแล้วยังไม่เจอเลยอะ
ใช
เฮ้ย่กางเกง yes เจอละ
เฮีย
อืมตรงนั้นกลางแน่เลยใช่ตรงนั้นกลางใช่ไหมคนนั้น
เอาเฮียซีหาย
เดี๋ยวพี่อยู่หมู่บ้านอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเนี่ยมีแล้วเหรอ
นะครับนี่ได้แล้วเยี่ยมมืดแล้ว
หูกล่อง
เป็นว่ากล่องมันเยอะมากเลยนะแบบใหม่
เออโคตรเหลือไปไปกลางเลยดีกว่าเฮ้ยเรา supply ดิ
ๆเอาไป หา supply เลยพี่
supply ดีกว่า โอเคเอ่อเท่าไหร่นะเมื่อกี้มันบอกลบสามร้อยด้านหน้า
อุ้ยเจอสองตัวพี่ตรงนู้นอะ
ชุดเป็นไงบ้าง
นู่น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 ไปพี่หนูเจอลา supply อะเดินมาทางนี้ฮะ
ว้าว
เอ๊ damage เดินยากแท้
ทางนี้อ๋อ
ชึบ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 
ขึ้นทางนี้ทางนี้
น่าจะใช่นะทางนี้เห็นมันเดินไปอยู่
supply อ่ะ
ตายเมื่อกี้เห็นสายแถวนี้แหละ
เอ้ยลืมไปซุปมัน
<laughs>
อ่า
เพิ่มเลือดนะเพิ่มเลือดหนูมีอยู่หนูมีอยู่
ลืม
ไปไหนแล้ววะ
supply เอ่อ
นั่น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 เจอเจอตัวหนึ่งเจอเจอสองตัวพี่เจอพี่หมู
โอ้ยหมู
มันเห็นเรา
หมูหมู
ไปแล้วมันมาไปเลยคุณหมูครับ
มันหนีแล้วนะว้าว
คุณหมูครับคุณหมูเอาคุณหมูเฮ้ยรถสะพายไปไหนแล้ววะปกติมันจะมีตรงนี้นะ
ใช่ฟอร์ดเมด
ใช่เฮียเกือบแล้วอีกนิดนึงนะเฮียอีกนิดนึงอีกไปไหนมานี่
<laughs> เออนั่นแหละ
เอ้ย
ไป
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า
โอเคหลังมาหลังมา
เออเยี่ยม่
นี โหโคตรรู้สึกไปเล่นสกายวอลมาเล่นนี่ <laughs> มันแหละเด็กๆไงไม่รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ชุดโคตรฟู
โอ้โอ้เฮียอยู่ไหนเฮีย
นี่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 
แดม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 ตามเลยตามเลย
น้องน้อง
เฮ้ย
ฮ่าฮัลโหล
ตรงกลางบอกอู้ตา
เฮ้ยเราทำ
อู้ตา
ทำไมวะ
อุ้ยหมาน้อยกัดเรา
เอ้ยอย่า
หมาน้อยรักกันเปล่ารักกันไม่รัก
เอ้ยกัดทำไมเอาใจเย็นใจเย็น
อุ้ย เออ พี่มีชุดไหมนั่นน่ะ
เฮ้ยหมา <laughs> What เอาเอาซุปตีหมาก็เท่ากับกินซุปดิ
อ่าเดดแมท
ว้าว เดดแมทว่ะ
โอเคเฮียใส่ชุดเลยโอ้โหหล่อเลยอะ
ตอนนี้หล่อแล้วแหละ
ใช่เลย
หล่อมาก ปกติปกติก็หล่ออยู่แล้ว
ไอ้ยะ <laughs> อันนี้
อันนี้
อันนี้เราจะไม่พูดถึงนะ
อันนี้ไม่พูดถึงด้วยนะ
นี่มีคนใจดีวางเค้กไว้ด้วย
เออ มีเข็มทิศไหม
เฮ้ยมีค่ะพี่เอาพี่อยู่ไหนอะ
ลองกดเลยลองกดเลย มันจะหา
อ่าตามมาเลยฮะเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วคนหนึ่งอู้ ตุ๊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 
โอ้โหตัวมีมีลูกธนูให้พี่ปะ
มีค่ะมีค่ะสามอัน อู้หู damage
ว้าวเฮ้ยระวังนะระวังนะ
เอ้ยไม่โดนอ่ะ เฮ้ยไหน
ว้าว เย
เออ้ อุ้ยมีดาบเหล็กได้พี่
ดาบเหล็กเฮ้ยมัน enchant ตรงไหนวะ
ก็น่าจะตรง
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์
<laughs>
รู้จักคำว่าแฮกเกอร์ไหม
สองคนเลย
โอเค
อ่าเฮ้ยอันนี้พี่เอาดาบไป
เฮ้ย diamond
เฮียทำดาบ
เหลือมาสองเม็ด
เออป่ะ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 เฟสมีดาบอันนี้ enchant อยู่ damage
เรียบร้อยแล้วงานนี้
เฮ้ยพี่ซีเอารองเท้าไหมคะรองเท้าเหล็ก
อืมเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ craft ได้พี่มีมี iron ให้พี่ปะ
มีค่ะพี่เอ้ยเอ้ยไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว
พี่มีหกฉะนั้นรองเท้าได้
เยี่ยม
เอ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงเหมือน เชด ได้ยินเหมือนพี่ไหม
นี่ไงเจอแล้วเดินมา
<laughs>
<laughs> มันเก็บของอยู่มันเก็บของมันจะเก็บหมวก
เอ้าทำอะไรอ่ะ
เออตึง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 
อ่ะ อ่ะ
ไปเลย
ไป
ไปเลย ไปเลยเอ้ยเอ้ยไม่โดนทำไมไม่โดนวะ
เอ้า โดนแล้ว
โอ้ย
น่า
อ้าว
เป็นไง โหแรงง่ายมากเลยอะ
<laughs> นั่นดิ
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นวะเอ้ยถ้าทำไมเป็นชุดเพชรอะ วะ
ก็ชนะไง
ชนะเป็นชุดเพชรงี้เหรอ
ใช่เปลี่ยนใหม่ละ
ปกติจะมีผู้จุดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะตรงกลางปุ้มปุ้มปุ้ม